พูดถึงแฮชแฮชแท็กครบรอบใช่ไหม
อ๋อ
อ๋อ
One Year A Boss and a Babe ใช่ไหมครับอ๋อ
คิดว่ามันเร็วมั้ย
ใช่ นี่นั่งคุยกับฟอสเหมือนกันมันตกใจมากเลยว่า เฮ้ยมันปีหนึ่งแล้วเหรอแบบไวมากทุกอย่างผ่านไปไวมากก็อยากขอบคุณครับขอบคุณแฟนๆทุกคนครับที่ยังคอยนึกถึงพวกเรานะครับก็ใครที่ยังไม่ได้ดูก็กลับไปติดตามย้อนหลังดูได้นะครับผมก็ Boss and a Babe นะครับขอบคุณมากนะครับ
ถ้าพูดถึงเรื่องนี้ความทรงจำของเราคืออะไร
โอ้ความทรงจำเหรอโอ้ยจริงๆมันมีเรื่องราวดีๆเยอะครับใช่เราใช้เวลาถ่ายกันนานแล้วก็แบบว่าเราอยู่กับตรงนั้นประมาณเกือบครึ่งปีได้ครับตั้งแต่
อืม
trailer ตัวแรกเนาะใช่จนซีรีส์จบอะไรเงี้ยเราก็
อืม
ผ่านหลายๆอย่างมาด้วยกันก็มีความสุขครับนึกนึกถึงก็มีความสุขครับ
ฟอร์ดอะ
ผมก็หลากหลายครับก็ได้เล่นบทที่สนุกแล้วก็คิดถึงกับกันกับเชเสมอครับเพราะว่ามันก็เป็นบทที่ทำให้เนี่ยเราแบบเออมีที่รู้เป็นที่รู้จักมากขึ้นแล้วก็เออมีคนรักมากมายมากขึ้นเยอะแยะมากมายก็คิดถึงเสมอครับก็ยังนึกถึงบางวันยังนึกถึงเออก็อยากกลับไปเล่นเป็นกันอีกเหมือนกันนะถ้าสมมติว่าสามารถได้มีโอกาสอะไรเงี้ยแบบแวบๆแค่แบบอาจจะเป็นแบบขำๆ
ใช่
สองนาทีอะไรเงี้ยเอออะไรอย่างเงี้ยก็คิดถึงคิดถึงเหมือนกัน
ก็คืออยากจะ continue ต่อจากครั้งที่แล้วที่มี continue ไปแล้วอยาก continue อีก
เป็น continue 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 อะไรเงี้ย
ต้องไปบอกพี่นิวแล้วล่ะ
เผื่อทำงานขำ
จริงๆมันยังมีความบอสกับเชอยู่ในตัวเรามานะวันเนี้ย
ๆครับ
ฮะ
มันยังมีติดมาความเป็นบอสกับเชในตัว character อะ
อืมเอาจริงผมว่าถ้าถ้าติดไหมผมว่ามันมันสลัดออกไปหมดแล้วครับเพราะว่าหลังจากนั้นเราก็ไปเล่น OnlyFans อย่างเงี้ยอะไรที่เราเคยทำมันก็มันก็ผ่านไปแล้วอย่างเงี้ยครับใช่ก็พยายามไม่ได้พยายามครับมันคือมันพอบทใหม่มันมาเราก็ต้องแบบเล่นบทใหม่ให้มันข้ามบทเก่าให้ได้อะไรอย่างเงี้ย
คือมันคือก้าวกระโดดของความเป็นบอสกับเชทุกอย่าง
ใช่ครับเออด้วยด้วยตัวบทด้วยเนื้อเรื่องด้วยมันทำให้เราแบบเออพัฒนาขึ้นอย่างเงี้ยครับใช่
แล้วบุ๊กล่ะ
ของบุ๊กก็
ความเป็นเช
ส่งเชกับดาวนินิยายไปแล้วครับใช่ก็ก็
อืมดาวนิยาย
จริงๆถามว่ายังติดเชอยู่ไหมก็ยังมีอยู่บ้างครับด้วยด้วยความแบบเรารู้สึกว่าตอนที่เราเป็นเชเรามีความสุขอะไรเงี้ยเราก็ดึงเชมาใช้บ้างอะไรเงี้ยครับทั้งความคิดนู่นนี่นั่นเออแต่ว่า character ตัวละครก็คงส่งเชเขากลับโลกนิยายไปแล้วล่ะครับ
แต่ความเป็นบอสกับเชทำให้เราเดินสายมอบความสุขเกือบเอเชียเกือบหมดแล้วนะแล้วก็ไป ยุโรปมาด้วยใช่ไหม
อ่า
อ่ะเป็นยังไงบ้างกับประสบการณ์ที่มันผ่านมา
ใช่ครับ โอ้โอ้จริงก็ประสบการณ์ที่ผ่านมาก็ถือว่ามีความสุขมากๆครับเพราะว่าพอเวลาเราได้ไปเจอแฟนคลับแต่ละที่เราก็ได้ experience มากมายครับมันก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆเลยครับก็เดี๋ยวพวกเราก็จะได้ไปที่ยุโรปด้วยกันครั้งแรกก็ไปอิตาลีด้วยกันครั้งแรกก็ตื่นเต้นมากๆครับตอนนี้ก็พวกเราก็เออคุยกันว่าเออเราจะไปนู่นเราจะเป็นยังไงบ้างวะเออ
เออ
มันแตกต่างจากเอเชียยังไงบ้าง
เออใช่ครับเพราะเอาจริงแล้วตอนนี้ก็ตอบไม่ได้เลยเพราะว่าแบบเราก็ไม่รู้อะเราไม่เคยไปที่นั่นเราก็ไม่รู้ว่าเออแฟนๆจะแบบให้การต้อนรับยังไงบ้างคือเราก็แบบเราก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งเราจะได้ไปไกลขนาดนั้นเหมือนกัน
ไม่งั้นพี่ถามเลยเราเช็คยังไงบ้างว่าที่เขาชื่นชอบที่ยุโรปมัน เขา crazy เรายังไง
คือสำหรับผมก็คือผมก็เห็นนะครับว่าเออตอนที่ซีรีส์ Only Friends อะ on air อยู่เนี่ยเออไอ้ Only Friends ของเราเนี่ยไปขึ้นแฮชแท็กอันดับสองของที่นู่นเลยเราก็แบบตกใจกันมากๆคือจริงๆมันไม่ใช่แค่อิตาลีครับแต่ว่ามันก็มีหลากหลายประเทศในโซนแบบอเมริกาใต้ก็มีอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ใช่ครับก็ก็งงเหมือนกันเออใช่
เหมือนเป็น world tour เลยเนอะ
เออใช่ครับใช่ก็พวกเราก็แบบดีใจมากก็เกินความคาดหมายไปเยอะมากๆเลยครับใช่เอาจริงแค่แบบขึ้น Trend ที่ไทยแบบอันดับหนึ่งบ่อยๆอะจริงๆเราก็เกินฝันแล้วอะไรเงี้ยใช่ครับ
เกินฝันแล้วจริงใช่
ใน part ของโชว์มันต้องเตรียมยังไงให้มันแตกต่างจากเอเชียไหมหรือว่า คิดคร่าวๆคุยกัน
อืม
เอาจริงผมว่ามันเราก็มีคุยกันบ้างครับว่าเออเราจะแบบว่า เราจะเออโชว์อะไรดีแต่ว่าแต่ละที่เนี่ยเวลาที่เราไปแบบ fan meet อย่างเงี้ยเราก็จะมี
เต็มที่ทุกรอบแหละ
เราก็เต็มที่แล้วก็เราจะมีความ special ของแต่ละที่แตกต่างแตกต่างกันไปเลยครับใช่อาใช่ๆๆ
ตาม culture ของเขาเนาะ
นะวันนี้ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมันใช้คำว่าเกินฝันหรือว่ามันมากกว่าฝัน
อ๋อจริงๆแค่แบบเอาจุดเริ่มต้นเลยเอาจริงมันเกินฝันไปไกลมากครับเอาจริงตอนนี้มันก็เป็นเหมือนแบบเป็นสิ่งที่เราต้องคงมาตรฐานไว้แล้วก็ทำให้มันดีขึ้นแค่นั้นเองใช่แต่คือจริงๆมันผ่านจุดที่แบบผมเคยคิดไว้ไปไกลมากๆแล้วเอาจริงก็ไม่ได้คิดว่าวันหนึ่งจะได้มางานมางานอย่างเงี้ยครับแบบงาน
เกินฝัน
Luxury หรืออะไรก็ก็ไม่เคยคิดเหมือนกันครับแต่
แต่เพราะภาพนี้มันไม่เคยมี
ไม่เคยครับเอาจริงตอนเด็กแค่แบบเออได้เล่นเป็นตัวประกอบหรือว่าแบบได้เป็นพระเอกโฆษณาแบบบ่อยๆก็ก็ก็คิดก็คิดแค่นั้นจริงๆครับตอนเด็กๆอะไรเงี้ยก็ไม่ได้คิดเหมือนกันว่าเออเราจะมาถึงแบบจุดนี้เหมือนกันใช่ซึ่งก็อยากอยากไปต่อครับอยากพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆนะครับผม
ไม่เคยครับไม่เคย
พี่บุ๊ครู้สึกไงบ้าง
ก็อย่างที่ฟอสบอกเหมือนกันครับก็เกินฝันจริงๆครับเกินฝันกว่าที่เราเคยคุยกันไว้ครับก็ ผมจริงๆก็เป็นเด็กบ้านๆคนหนึ่งอะครับไม่เคยคิดว่าตัวเองจะแบบเออได้ ไปในอยู่ในจุดที่แบบเออแฟนคลับเยอะแบบว่ามีคนคอยรักเรามีคนคอย support เราอะไรเงี้ยแล้วก็ได้ไป world tour ด้วยเรียกว่าโอ้ไม่ใช่ world tour เรียกว่า fan meet ก็พอเออ
ก็คล้ายๆแต่ก็เป็น เออ
fan meet fan meet ใช่ก็ เออใช่แล้วตั้งเอ่อตอนไปต่างประเทศครั้งแรกอะครับ fan meet ที่ต่างประเทศครั้งแรกก็แบบตกใจมากแบบหุ้ยเรามีแฟนคลับที่ต่างประเทศด้วยนะจริงๆมันเกินฝันจริงๆแหละครับใช่ก็ขอบคุณแฟนๆครับที่ให้การตอบรับพวกเรานะครับทุกซีรีส์ทุกเรื่องแล้วก็ขอบคุณที่แบบยังคอยอยู่กับพวกเราเสมอมาครับขอบคุณมาก
อย่างนี้พี่บุ๊กต้องไปแก้บนไหมเราชอบมูเตลู
ครับ อ๋อแก้ไปเรียบร้อยหมดเรียบร้อยแล้ว
มีอะไรบ้างที่เราไป ไปคืนเขาบ้างเออที่ขอเขามา
อะไรนะฮะ
เราไปเราไปแก้ยังไงบ้างที่เราไปขอเขามาบ้าง
อ๋อบนไข่ไว้ฮะ
หลวงพ่อโสธรอ่ะ
แต่บอกไม่ได้ว่าบนอะไรไง
พูดไปแล้ว
อ๋อ
อ๋อไม่ได้บอกว่าขออะไรไป
เออบอกบอกไม่ได้ว่าเออใช่แต่ว่าบนไข่
เออ แต่ได้ครบแล้ว
อ่ะก็ยังมีอยู่บ้างครับยังมีอยู่บ้างครับใช่เราเป็นสายมูเราบนให้สบายใจเฉยๆฮะ
มีไปต่อเนื่องมั้ย
อ๋อบนทุกที่แหละฮะ
แล้วจำได้ไหมจดไว้ไหม
<laughs> จำจำจำ
ต้องจดนะอันนี้ซีเรียสต้องจด
ใช่
อ่ะจริงๆด้วย
เออ
ใช่
ความที่เราเป็นคู่กันเราได้เชิญชวนเพื่อนเราไปช่วยกันไหม
เชิญเชิญเอ้ย
ไปมาไปมา
ชวนเคยชวนฟอสไปเคยชวนฟอสไปหลวงพ่อโสธรเหมือนกัน
ชวนชวนชวน
อ่า
แต่ว่าฟอสไม่อยากไปฟอสบอกว่ามันไกล
อืม
นี่แค่แปดริ้วเองนะ
เออ แต่นานแล้วชวนไปนานแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวชวนใหม่แต่ว่าด้วยด้วยตารางงานด้วยอะครับใช่ช่วงนี้มันไม่มีแบบเออหยุดสองวันหรือแบบเออได้ไปแล้วก็มาพักวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้ชวนมาสัก
เขาก็ไปของเขาอะไรนะผมเห็นอยู่
ใช่แต่ผมก็ไม่ได้ไปมาสักพักแล้วเหมือนกันใช่
พี่ฟอสเป็นไงรูปที่แชร์เมื่อวานซืนที่มีเรามีเอ่อภูวีแล้วก็มีเออ
ครับ
อ๋อ reunion เหรอเห็นอยู่ผม
มี เออ reunion
อ่า
เห็นอยู่
นั่งที่เดิมแต่เพียงแค่หันหน้ามา
ใช่ แก๊งโอมากาเสะ
เป็นยังไงบ้างกับ เอียงมุมหน้านั้นที่หันไปมาสามคน
คือตอนนั้นเราก็แบบคือจริงนั้นเมื่อวานนัดกระทันหันกันมากอยู่ดีๆแบบเอ้ยทุกคนก็เฮ้ยกินข้าวกันไหมกินข้าวไหมว่าไปกินอะไรดีไปกินโอมากาเสะละกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็เหมือนแบบได้ reunion อะไรอย่างเงี้ยแต่พอไปดูรูปตอนนั้นอ่ะจริงๆตอนไอ้ที่เราไปกินกันก็คือเหมือนแบบตอนนั้นเป็นคลาสเรียน acting ซึ่งแบบเข้ามาแกรมมี่กันใหม่ๆอะใช่ก็ก็ผ่านไปเร็วเหมือนกันเพราะผมผมก็ดูมาไกลอยู่นะ
สามปีได้ปะสามปี
ตอนนั้นยังดูตอนนั้นยังดูเหมือนลุงๆอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วคือทรงผมฟิลเตอร์มันทำให้คนกลายเป็นคนได้มากขึ้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่คุณหล่อขึ้นเออ
อ่าดูอ่ะใช่
อันนี้คือฉีดยาหรือว่า
คุณหล่อ
ฉีดยาครับฉีดยา
ไม่ไม่ฉีดยาครับผมชมครับเขาหล่อขึ้นจริงๆฮะ
เออ อีกนิดนึงก็คือรอยแบบติดเพดานแล้ว
อาถามเรื่องเมื่อวานซ้อมบาสกันเออวัน
อ๋อซ้อมบาส
อ๋อผม
ก่อน
ซ้อมบาส
ใช่ไหมฮะ
เป็นยังไงบ้างคะ
เกินคาดครับ เสมอ จริงๆอ่ะทีมสีดำอ่ะมันต้องชนะครับ
คาดไว้ว่าชนะแน่นอนค่ะลอย
ชนะแน่นอนใช่แต่เกินคาดเสมอเฉยเลย
spoil เก่งกันทั้ง จี เอ็ม ที วี เลยเนอะ
ขิงหน่อยปะขิงขิงหน่อยขิงหน่อยเลย
อ่ะผมไม่ใช่สายขิงผมสายเรียบร้อยอ่า
แต่เกินคาดนะแต่เกินคาดนะ
แต่แต่เกินคาดนิดนึง
พี่ว่าชนะขาดลอยแต่ไม่ใช่สายขิง
ใช่ ไม่ใส่ไข่ขิงอ่ะเราเราเราไม่ขิงเขา
อ๋อ อ๋อแต่เราพูดจริง
แต่แค่แต่แค่เกินคาดเฉยๆว่าเอ้ยเสมอได้ไงเราต้องชนะสิ
นี่ไม่นี่ไม่ขิงนะแต่คิดว่าแบบชนะแบบเกินคาด
อ่า ไม่แต่ว่าจริงๆแล้วที่เสมอเนี่ยไม่ได้ขิงนะครับ
เครื่องติดแล้ววะเครื่องติดแล้วเนี่ยเครื่องติดแล้ว
จริงๆ <laughs> จริงๆที่เสจริงๆที่เสมอเนี่ยไม่ใช่อะไรพวกผมยังไม่ได้แบบโชว์ skill กันแบบจริงๆจัง
อ่า
อ่าเดี๋ยวไปเจอกันวันที่ยี่สิบสามธันวานี้อีกทีหนึ่งอ่า
อ่าแล้ว ทีมนั้นเขาเอาจริงไหม
ฮะ
ทีมนั้นเขาเอาจริงไหม
ทีมมาเขาเอาจริงเลย
อ๋อเราเราเล่นแบบสิบเปอร์เซ็นต์
อุ๊ยเขา เขาเล่นจริงจังเลยทีมเรายัง
อ๋อเล่นจริงจัง สิบเปอร์เซ็นต์
ออมแรงไว้อยู่
แต่ถ้าซ้อมบ่อยๆนี่คือเดี๋ยวบุ๊กจะเป็นสายเท่หรือเปล่า
ครับ
เออจะเป็นสายเท่ไปแล้วหรือเปล่า
อยากเป็นเหมือนกันฮะ <laughs> ถ้าได้เป็นก็ดีเหมือนกันครับเออ
พี่ถามเรื่องสุดท้ายเรื่องผับ จี เอ็ม ที วี หลายคนหมายถึงว่าเขาบอกว่าแฟนๆบอกว่าเอาแล้วซีรีส์คู่เราอ่ะจะมีไหมเราช่วยบอกให้สบายใจว่าปีหน้าเราจะมีไหมหลังมีนา
ผัก อ๋อผัง อ๋อ
อ๋อก็อยากให้รอติดตามละกันอะไรเงี้ยครับใช่ผมอาจจะพูดอะไรมากไม่ได้แต่
อ่า
อ่า
ว่ารับรองว่ามีเซอร์ไพรส์ทุกคนแน่นอนเปิดไปแบบว้าว
ถ้าฟอร์พูดไม่ได้พี่ว่าบุ๊กมั่นใจต้องพูดได้
บุ๊กโดนลูกลูกซิปไปแล้วฮะ
เออ
ใช่ครับก็มี
แสดงว่า part two ต้องมีคู่เรา
มีเซอร์ไพรส์ครับมีเซอร์ไพรส์แต่ว่าตอนนี้ที่ official ไปแล้วก็มีหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นอ่า Only Friends ทัวร์นะครับแล้วก็จะเป็น
อ่า
fan meet ที่อิตาลีแล้วก็
อ่า
หลากหลายเออแอล
แอลแอล
แอล แล้วก็เออ School Ranger ที่เราได้เป็นพิธีกรยังไงก็ฝากติดตามด้วยเลยครับใช่
ครับ
แสดงว่ามันต้องมากกว่า Only Friends
โอ้โห
บูม
มากกว่า Only Friends แล้วยังไงดีครับเนี่ยคิดไม่ออกแล้วอย่างเงี้ยครับใช่แต่ว่าเอาจริงเราเราเล่นอะไรก็ได้แหละที่แบบใจเราอยากเล่นแค่นี้แต่ก็ขอให้แบบคือแต่คือทุกงานที่ออกไปเราตั้งใจอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับแต่ว่าบางทีถ้าสมมติว่าเล่นดราม่ามากๆอย่างเงี้ยบางทีตอนนั้นเราเล่นเราก็ down เหมือนกันนะมันเป็นนักแสดงอะเออเราก็แบบอยากเล่นอะไรที่แบบ
เออใช่ อยากไป comedy บ้างอ่า
fresh fresh เออกลับมา comedy บ้างก็ดีอย่างเงี้ยได้แต่ก็ฝันไว้อะไร
แล้วก็ให้ให้น้องฝากอันนี้อีกหน่อยว่าบัตรยังพอมีนะสปาริมปิ
อ่าได้ครับก็โอเคงาน
อ่า
Starlympic นะครับผมบัตรยังมีนะครับใครที่ยังไม่ได้ซื้อก็เข้ามาจับจองกันได้นะครับผมงานวันที่เท่าไหร่ยังไงบ้างนะครับบุ๊ค
ครับผมงานก็วันที่ ยี่สิบสาม ธันวานะครับผมสามารถไปซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับยังมีว่างอยู่นะครับผมก็เชิญชวนทุกคนครับเป็นการแข่งขันที่อาจจะไม่ถูกใจใครหลายๆคนเพราะว่าสีดำน่าจะชนะนะครับสำหรับอ๋อ
ไม่ขิงนะอันนี้ไม่ขิงอันนี้ไม่ขิงแค่เชิญชวน
อ๋อไม่เก่ง อ๋อโอเคโอเค
เชิญชวนอ่ะไม่ได้ขิงเลยเออ
ครับผมเชิญชวนทุกคนนะครับมาดู
อ่าไม่ได้ขิงเลย
ทีมสีขาวแพ้นะฮะอ๋อ
อ่ะ
อ๋อ
ไม่ได้ขิงแค่เชิญชวน
อ๋อโอเคเอาก็เชิญชวนทุกคนนะครับมาดูสตาร์ลิมปิกนะครับสีดำน่าจะชนะแหละครับ
เออ อ่าเออไม่ได้ขิงเลยไม่มีใครขิง
รู้ไหมครับ
แค่นี้แค่นี้
รู้ไหมทำไมสีดำชนะ
ครับ
เพราะมีโค้ชที่แข็งแกร่งเหมือนผม
ไม่จอร์ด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 
ผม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 เป็นโค้ชทุกกีฬา
ใครแต่งตั้งให้คุณเป็นโค้ช
ผมแต่งตั้งตัวผมเองผม
ถ้าหลังวันที่ยี่สิบสามแพ้ขึ้นมานี่ไปหมดไม่ออกงาน
ศักดินาตัวเองเลย
ไม่เขาบีบมาให้ขิงบ่อยๆอ่า
เลยนะ อ๋อ
ผมศักดินาตัวเองเลยผมเล่นกีฬาไม่เป็นแต่ผมว่าผมฟิตกว่านักกีฬา
เออ
วิ่งแข่งกับผมเปล่า
เออ
นักกีฬาเอาเปล่า
อยู่สีอะไรอยู่สีอะไร
สีดำครับ
อ๋อโอเคมันก็ไม่รู้
เออ
เราอ่ะพี่ถามจ้ะเรากลัวใครในสีขาวเรากลัวใคร
กลัวฟอนต์อ๋ออ๋อสีขาว
เราอยู่สีดำด้วยเออเรากลัวใครฝั่งตรงข้ามอ่ะ
อ๋อสีขาว
ใครดูพี่ลุกไหมพี่ลุกเป็นไง
มีใครดูเลิกล่างมีใครรู้สึกว่ามันต้องชนะเรา
มาร์กไงมาร์กเล่นบาสเก่งอยู่นะ
เออกลัวใครดีนะบาสใช่ไหมครับกลัวพี่ลุกแล้วกันตัวใหญ่
แค่ตัวใหญ่อย่างเดียว
อืม
แล้วเราคิดว่าเราสบายไหมชุดเราเราใส่ชุดเนี่ย
ฮะ ใช่สายชูตใช่แล้วสิบลูกไม่เข้าเลยเมื่อก่อน
จริงป่ะ
เราขิงแทนเพื่อน
ก็เล่นตั้งแต่สิบเอ็ดโมงพอหลังจากนั้นไม่เข้าก็คือไม่เห็นเลยเห็นตอนโชว์คอนเสิร์ตตอนหกโมงเย็น
นี่เขาแบบฟิตมากนะแบบชุดนี่ปกติบุ๊กก็โอ้ไม่เอาวันนี้เล่นฟิตเนสไม่ไป
เออ
พอเล่นบาสซ้อมเสร็จเฮ้ยเพื่อนเดี๋ยวกูทำงานเสร็จเดี๋ยวกูไปซ้อมบาสต่อเออเอานะเอาบอกเอาหน่อย
เออ เอาวันนี้วันนี้ผมก็ไปเล่นต่อวันนี้ผมก็ไปเล่นต่อ
อ่าลากีฬาขึ้นมาทันทีป่ะ
มันเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีนะครับเราเล่นกันเพื่อมิตรภาพนะครับแต่ชัยชนะมันต้องเป็นของฉันนะฮะ
เออแป๊บนึงที่พูดมาไม่ได้ขิงเลยสามนาทีเนี่ย
อ๋อโอเคโอเค
พูดตรงๆว่าผมเล่นกีฬาไม่เป็นแต่สีดำชนะแน่นอนเพราะมีโค้ชเป็นผมนะครับผมถ้าบอลบอลมีสิบเอ็ดคนใช่ไหมกองหน้าผมสิบคนอ่ะผมพูดเลยจริงกองหลังไม่ต้องฮะ
เออ
บุกอย่างเดียว
เออดูหน้านานี้ด้วยนานี้บอกว่าถึงคิวกูยัง
โอเคไปไปแล้วดีกว่าไปแล้วดีกว่า
เอาละ